ข่าวร้ายข่าวร้ายแย่แล้วแหละ NJ ในตอนนี้ Villager ในหมู่บ้านทุกคนเกลียดพวกเราหมดแล้ว พวกเราจะต้องอยู่ในหมู่บ้านนี้โดยห้ามข้ามเส้นไปฝั่งนู้นเด็ดขาด
เอาเฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าพวก Villager น่ะเกลียดพวกเรานะสิ
เฮ้ยนี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเนี่ยทำไมจู่ๆตื่นมาถึงมีเส้นสีแดงขีดยาวอย่างเงี้ยอย่างกับว่ารังเกียจกันอย่างนั้นแหละหมายความว่าไงอ่ะ
เฮ้ยก็อย่างที่เธอพูดแหละ NJ ตื่นเช้ามาพวก Villager ก็เอาเส้นมาขีดแบบนี้แล้วก็บอกว่าเกลียดพวกเราและไม่อนุญาตให้พวกเราข้ามไปฝั่งนู้นเลยอะ NJ ทำไงดี
เฮ้ยโอ้ยใครจะไปยอมกันเล่ามาเดี๋ยวฉันเคลียร์เองหน่อยแน่ก็ดียังไงอ้ายอ้ายโอ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนพวก Villager จะไม่อนุญาตให้เราข้ามไปจริงๆนะ NJ พอข้ามไปปุ๊บเนี่ยมันต่อยพวกเราเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยต่อยไม่พอแล้วมีสิทธิ์อะไรมาข้ามมาฝั่งคนอื่นแล้วเนี่ย
โอ้ต่อจากนี้พวกเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะข้ามมาฝั่งนี้เข้าใจไหม
ว้ายบอกเหตุผลหน่อยได้ไหมอ่ะ
ก็เพราะว่าพวกเธอกินทรัพยากรมากเกินไปยังไงล่ะใช่ไหมพวกเรา
เออใช่ใช่ใช่จริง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 เอ็นเจกินอาหารเยอะเกินไป พวกเราไม่มีอาหารกินเลยทุกวันเนี่ยดูสิ
เฮ้ยแต่ฉันก็ปลูกกินเองนี่นาไม่ได้ไปขโมยของคนอื่นกินสักหน่อยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่อนุญาตก็คือไม่อนุญาตออกไปจากเขตนี้เดี๋ยวนี้ห้ามข้ามเส้นนี้มาเด็ดขาดไม่อย่างนั้นจะหาว่าไม่เตือน
โอ้โหแถวบ้านเนี่ยไม่เรียกเตือนแล้วแถวบ้านเรียกทำร้ายร่างกายเลยโอเคงั้นพวกเราจะไม่ข้ามไปฝั่งโน้นก็ได้และจะทำให้เสียใจให้ดูที่ไล่พวกเรามาอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยนั่นสินะเราไม่ต้องไปง้อหรอก NJ
ไม่ต้องง้อหรอกโถ
ยังไงบ้านพวกเราก็อยู่ฝั่งนี้นะเรามาอยู่บ้านตรงนี้ก็ได้โหเอ้ย
ก็จริงอ่ะ เออก็ใช่ถูกมีตั้งสองหลังดูดิ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ NJ
ฮะอะไรอยู่
ถึงเราจะอยู่ฝั่งนี้ได้โดยไม่มีปัญหาก็จริงนะ
โอ้โหแล้วจะมาอ่ะ
เธอลืมอะไรไปหรือเปล่าของทุกอย่างของพวกเราอ่ะยังอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยโอ้ no
โอ้ย
เฮ้ยรถไถแสนสำคัญของฉัน
ทำไงดีอะ รถไถทำนาของพวกเราแถมยังมีอุปกรณ์ทำสวนที่ยังอยู่ในกล่องนั้นอีกด้วยอ่ะ
โอ้ยทำยังไงดีล่ะชิกกี้เอ้ยจะเอาของคืนมายังไงดีล่ะเนี่ยเอ้ย
ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์พวกนั้นนะเราก็ทำอะไรไม่ได้อะทำสวนไม่ได้ไม่มีอาหารกิน
เอ้ยก็จริงของนายเอ้ยเดี๋ยวฉันขอคิดแป๊บหนึ่งนะเอ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีโอ้เนี่ย
เอ๊ะคิดอะไรออกแล้วอย่างนั้นเหรอ NJ
ตามพี่มาน้องพี่คิดอะไรดีๆออกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเพิ่งได้จริงๆเลยเธอเนี่ยนะ
แหมก็มีบ้างอะนะบางทีนิสัยขี้ขโมยเนี่ยแหละบางทีก็ช่วยเราได้เหมือนกันนะ
เอ้ยว่าแต่เธอจะทำยังไงเหรอถึงจะเอาของพวกนั้นกลับมาได้น่ะ
นี่ไงนี่ในนี้ไง
มีอะไรในนี้อ่ะโอ้
นี่เอาไปน้อง
เฮ้นี่มันคืออะไรอ่ะ
น้ำยาล่องหน
ว้าว Invisible Potion แจ๋วเลย NJ
ใช่แล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะใช้น้ำยาล่องหนเนี่ยพอกินเข้าไปเราก็หายตัวใช่ไหมแล้วเราก็เข้าไปขโมยของคืนมายังไงเล่า
แจ๋วเลยโอ้ยไอเดียดีนี่นะโอ้โห
ใช้บ่อย
เอ๊ะอย่าบอกนะเธอไปขโมยของ Villager บ่อยนะ
โอ้ ยอะไรขโมยอะไรไม่เคยเลยสองสามครั้งอ่ะ
เฮ้ยโหอย่างนี้นี่เองสินะว่าทำไมเขาถึงไล่เราออกมาเนี่ย
เฮ้ยนายอย่าคิดมากนะแม้หาวิธีดีๆให้แล้วอย่าบ่นเยอะสิ
โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเราแอบกินยากันก่อนดีไหม
เข้าใจแล้วงาน1 2 3โอ้
โอ้ my god
เฮ้ยชิกกี้นายอยู่ไหนอะชิกกี้
เฮ้ยเอ็นเจเธอไปไหนแล้วเอ็นเจ
โอ้ย หาไม่เจอเลยแบบนี้จะเจอกันเองไหมเนี่ย
เอ็นเจเธออยู่ไหนเนี่ยเอ็นเจ
เฮ้ยฉันก็หาไม่เจอเหมือนกันชิกกี้
เฮ้ยเอาเป็นว่าเราไปทำภารกิจให้สำเร็จกันดีกว่า
โอเคงั้นฉันจะไปเอากล่องนายไปเอารถกันแล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ็นเจถ้าเราข้ามไปเนี่ยแน่ใจเหรอว่าเจ้าพวกนั้นมันจะไม่เห็นเราจริงๆอ่ะ
ฮะ เออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวฉันลองขยับเข้าไปก่อนกันแล้วกันกระดึบ กระดึบ
เป็นไงบ้างเอ็นเจ
เฮ้ยชิกกี้ไม่เห็นนายเลยอะ
เอ๊ะฉันหมายถึงพวก Villager เห็นพวกเราหรือเปล่า
ไม่เห็นแต่ที่สำคัญเฮ้ยชิกกี้มันน้ำยาล่องหนเนี่ยมันมีระยะเวลาอยู่นะเนี่ย
โอ้ถ้าอย่างนั้นต้องรีบแล้ว เอ็นเจ ฉันไม่เห็นตัวเธอแต่ฉันเห็นรอยเท้าเธอนะ
อ๋องั้นก็รีบมาเลยชิกกี
โอ้เคโอ้ดูเหมือนว่าเจ้าพวกนั้นจะไม่รู้ตัวจริงๆด้วยเอ็นเจไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยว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  เอ็นเจฉันเห็นกล่องลอยได้
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยแย่แล้วชิกกี้รีบมาแล้ว
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นรีบไปเลยเอ็นเจอย่างนั้นมันจะไม่เนียนนะเร็วเข้าเร็วเข้ามาชุบปึ๊บ
โอ้โหชิกกี้ผีรถผีสิง
<laughs> รีบไปเลยเอ็นเจมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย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 ว้ายเฮ้ย
โอเคฉันได้รถกลับมาแล้ว
เอาละฉันก็ได้กล่องกลับมาแล้ว
เดี๋ยวนะฉันเห็นกล่องลอยมาทุกป่องทุกป่องเลยเนี่ยเอ็นเจเอ้ยมันเนียนตรงไหนแล้วเนี่ย
จี๊ดมากนะ โอ้ใครยังชั่ว โอ้
โอ้
เฮ้ยเห็นแล้วชิกกี้
เฮ้ยฉันเห็นเธอแล้วเอ็นเจ
หุยน้ำยาหมดพอดีเลยนะเนี่ยเฉียดฉิวสุดๆเลยอ่ะ
โอ้ยโชคดีชะมัด เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ยพวกนั้นยังไม่รู้ตัวเลยว่าเราเอาของมาแล้วอะ
พวก Villager เนี่ยซื่อบื้อชะมัดเลยเนาะเห็นกล่องลอยได้ขนาดนั้นนึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์หรือไงอ่ะ
เฮ้ย นั่นสินะเอาแหละเท่านี้ก็ได้ของมาแล้วชิวๆเลยเอ็นเจ
ชิวชิวเธอ ลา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 รู้ว่าเปล่าว่าเสียอะไรไปไม่รู้ละสิเงอ
โอ้ยดีใจอะไรกันนะมีอะไรให้ดีใจด้วยอย่างนั้นล่ะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนว่าพวกนั้นจะไม่รู้ตัวจริงด้วยเอ็นเจ
เฮ้ยก็นั่นน่ะสิเอาละชิกกี้งั้นเราไปหาอะไรกินแล้วก็นอนตีพุงกันดีกว่าสบายใจ
นั่นสินะโอ้เดี๋ยวนะเอ็นเจพูดถึงของกินแล้วน่ะ
ฮะ
เรายังไม่ได้เอาพืชผักมานี่นา
พืชผักโอ้ เฮ้ยแครอทของฉันเนี่ยเฮ้ยฉันปลูกเอาไว้อ่ะ
เอ้ยก็ใช่นะสิเราเอามาแต่รถไถแล้วก็เครื่องทำอุปกรณ์ทำสวนแต่ว่าถ้าเราไม่เอาพืชผักมาเราก็ไม่มีเมล็ดนะสิ
เฮ้ยจริงของนายทำยังไงดีล่ะแถมน้ำยาลองหนก็หมดแล้วด้วยแล้วเราจะเข้าไปเอายังไงดีล่ะชิกกี้
เฮ้ยนั่นสินะแถมผักพวกนั้นน่ะยังโตเต็มวัยพร้อมเก็บซะด้วยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยถ้าเกิดไม่รีบเก็บแล้วก็ตอนเย็นเนี้ยจะพวก Villager ต้องเก็บเอาไปกินแหง่มๆเลยอะชิกกี้
แน่นอนเลยอ่ะเอ็นเจฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
เฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี
เฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี น้ำยาล่องหนก็หมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยหมดแล้วไม่เหลือเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยแล้วสิ ทำไงดีทำไงดีทำไงดี โอ้เดี๋ยวนะ เอ๊ะพอสังเกตชุด Villager ดีๆแล้วเนี่ยมันคุ้นๆกับชุดทำสวนของฉันเลยแฮะ
อ๋อชุดทำสวนของนายอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหฉันคิดไอเดียดีๆออกแล้วเอ็นเจ
โอ้ยคิดอะไรออกอ่ะ
ปลอมตัวไงปลอมตัวเราจะปลอมตัวเป็น Villager กัน
โอ้ยชิกกี้คิดได้ยังไงเนี่ยโอ้ยนายเนี่ยอัจฉริยะชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาละเอาเป็นว่าตามมาทางนี้ก่อนเร็วเอ็นเจตามมาเร็ว
อย่าบอกนะว่านายมีชุดเนี่ยอยู่ที่เนี่ย
ก็ใช่นะสิก็บอกแล้วไงมันเป็นชุดทำสวนน่ะเราเอาชุดทำสวนมาด้วย
โอ้โหเจ๋งแจ๋ว
เอาแหละชุดทำสวนของฉันเนี่ยหน้าตาคล้ายๆชุด Villager อยู่นะแต่ว่าเราไม่มีหน้ากาก Villager เพราะฉะนั้นเราจะทำการใส่หัวฟักทองเนี่ยไปแทนโอเคไหม
มองไม่เห็นเลยบอกตรงๆ
เฮ้ยเอาเป็นว่าคำทางมาแล้วกันเอ็นเจ
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ดูเนียนๆอยู่หรอกพวก Villager นะซื่อบื้อจะตายดูไม่ออกหรอกนะ
ใช่เวลาเอ็นเจเอาแหละลองไปแบบนี้ดูฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะจับได้หรือเปล่าล่ะเธอลองเดินเข้าไปดูก่อนไหม
โอ้เข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันจะลองเดินเข้าไปเอง
ถ้าข้ามเส้นไปจะจับได้ไหมเนาะ
เฮ้ยฮึบฮึบปั๊บปั๊บโอ้ยชิกกี้นิ่งสนิทโอ้ยมองเหมือนเราเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่
จึบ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  เราข้ามเส้นมาแล้วยังไม่โดนอะไรเลยแฮะ
จริงๆขอแค่พวกนั้นดูไม่ออกว่าเป็นชิกกี้กับเป็นเจไม่ว่าเป็นอะไรก็เหมือนจะโอเคหมดเลยแฮะ
เฮ้ยเหมือนว่าจะเกลียดพวกเราจริงๆแฮะ
ฉันให้นายรับหน้าที่ไปเอาอาหารของฉันคืนมาก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะรับหน้าที่คุยกับเจ้าพวกนี้เองฉันจะหลอกล่อให้เองโอ้ hello I'm from แบบว่า outside of the world
โอ้ยคนต่างชาติอะทำยังไงดีฉันพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นด้วยทำไงอะ
Hello how are you thank you สบายดี and you thank you teacher ไปสิบอกอะไรเรา
ฉันกำลังมองอยู่ว่าเธอพูดภาษาอังกฤษทำไมอะเอ็นเจ
โอ้ยจะได้เนียนเป็นชาวต่างชาติไง I'm foreigner you know foreigner
เฮ้ยรีบไปดีกว่าเฮ้ยอายเขาเฮ้ยรีบไปเก็บผักก่อนโอ้โหผักเต็มไปหมดเลยแบบนี้สบายแหละโอ้โหถ้าเก็บหมดนี่ก็สามารถปลูกได้เพิ่มอีกเยอะเลยจุบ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 เอ็นเจคุยไปนะคุยไปอย่าหยุดคุย
อ๋อเข้าใจแล้วจิกกี้กำลังขมักเขม้นในการเก็บอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นฉันเองก็ต้องโชว์ฝีมือหน่อยแล้ว Hello Hello do you know me you do know me Hello baby Candy Candy okay
โอ้ยผมพูดภาษาอังกฤษนะทำยังไงดีฟังไม่รู้เรื่องอ่ะอ๋อทำไงดี
โอ้ย It's okay if you can't speak English I will try to speak your language Hello อ๋ออ๋อเฮ้ยชิกกี้ยังไม่เสร็จอีกหรือไงเนี่ย โอ้ยเหลืออีกนิดเดียว Hello อ๋ออ๋อ do you understand ฮะ
โอ้ยพูดอีหยังอะฟังบ่ฮู้เรื่องเออ
เฮ้ยเฮ้ยคนอีสานบ่
โอ้
เฮ้ย
โหเว้าอีสานได้บ่ดี
โอ้ยได้นิดหน่อยเฮ้ย
เอาแหละเหลือแค่ถังแครอทเก็บ2อันนี้ก็หมดแล้วจุบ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 ฮึบโอเคได้มาแล้วฮึบได้เวลาชิ่งแล้วตอนนี้เฮ้ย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 
เฮ้ยร้องเพลงอะซ้อมปังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกัน กับเขา
เฮ้ยซอมเบิงอะไรตอนนี้เอ็นเจรีบข้ามไปเร็วได้มาหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไปแล้วเหรอโอ้ยโอ้ย see you goodbye ไปเลย
โอ้ยในที่สุดก็ได้มาแล้วเอ็นเจนี่ได้มาเต็มเลยดู
โอ้ยว้าวโอ้ยขอถอดหน้ากากแป๊บหนึ่งมองไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้โหดูสิฉันได้มาเต็มเลยเนี่ยถังแครอทเนี่ยเอ็นเจ
ว้า ว ไงเจ๋งแจ๋วชิกกี้โอ้ยแต่ว่านายเนี่ยใช้เวลานานชะมัดเลยนะเนี่ยฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยก็ดูผักที่ได้มาสิเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ว้ายแครอทของฉัน อย่างนี้จะต้องไปโชว์ซะหน่อยแล้
เฮ้ยโชว์อะไรของเธอเอ็นเจเดี๋ยวช้าก่อนทำอะไรอ่ะ
ว เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าพวก villager ซื้อมือดูสิว่าฉันไปเอาอะไรมาแล้วตัวเมื่อกี้ก็คือฉันเอง you know ซัมบังอยู่เด้อฮะอาเจออาเจออาเจอ
เฮ้ยทำอย่างนั้นทำไมอ่ะเอ็นเจ
เอาทำไมอ่ะก็เรามีครบแล้วนี่นาทั้งอาหารทั้งเครื่องทุกอย่างอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องข้ามไปฝั่งนู้นอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ได้สิเอ็นเจเธอลืมไปแล้วเหรอมันมีอีกอย่างนึงที่เราจะต้องไปเอาน่ะ
ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะที่ต้องไปเอาอ่ะมอมยอมยอมยกไม่ออกแล้วอ่ะ
ก็นั่นไงหมูของพวกเราคอกหมูของพวกเราอยู่ตรงนั้นแล้วยังมีหมูของพวกเราอยู่เลย
โอ้ยลืมอีกแล้วเฮ้ยฉันขอโทษนะชิกกี้ทำยังไงดีล่ะแบบนี้ก็ใส่ชุดนี้ซ้ำไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ
เฮ้ยลองรีบใส่ดูก่อนเผื่อพวกนั้นยังจับไม่ได้นะเอาจุ๊บปุ๊บ
ฮึบฮึบ
ฮึบ
Hello I'm foreigner
โอ้ยพวกเราเห็นหมดแล้วคิดว่าจะหลอกกันได้ซ้ำสองเหรอโอ้ยหลอกกันได้ยังไงเนี่ยนี่มันตัวปลอมนี่นะเฮ้ยรอบนี้ฉันไม่โดนหลอกซ้ำสองอยู่แล้วเฮ้ย
ชิกกี้หมดจะจับได้ไม่ทันแล้วอะใส่ไปก็เปล่าประโยชน์ทิ้งไปเฮ้อ
เฮ้ยก็เพราะเธอนั่นแหละรีบไปโชว์ตัวทำไมเล่า
ฮ่าฮ่าโทษทีเฮ้ยก็มันหมันไส้นี่นะเฮ้ยทำยังไงดีทีนี้จะเอาหมูมายังไงอ่ะไม่มีวิธีอะไรดีๆแล้วเหรอ
เฮ้ ย หมูอย่างนั้นเหรออ๋อเดี๋ยวนะเอ็นเจ
ฮะ
ฉันคิดวิธีดีๆออกแล้ว
เฮ้ยวิธีดีๆอะไรอ่ะ
วิธีนี้น่าจะใช้ได้ผลแต่ว่าจะต้องรอให้ถึงตอนกลางคืนก่อน
ว้ายงั้นก็โอเคฉันเชื่อใจนายเสมองั้นไปนอนกินแครอทดีกว่า
เฮ้ยอีกแป๊บเดียวก็กลางคืนแล้วเอ็นเจรอแป๊บเดียว
เช็คกี้
เฮ้ยเอ็นเจทางนี้ทางนี้ข้างหลังเธอ
ว้าย ชิคกี้ซอมบี้
เฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะใช้ในวันนี้เอ็นเจ
คืออะไรอ่ะ
เราจะทำการล่อซอมบี้พวกเนี้ยไปให้สู้กับ Villager ให้หมดเลย
โอ้ยมันจะตีฉันก่อนเนี่ย
เอ้ยเอาแหละก่อนอื่นนะต้องไปเอาซอมบี้มาเพิ่มเดี๋ยวฉันจะลงไปในถ้ำเพื่อล่อซอมบี้มาโอ้ย
ฝากด้วยส่วนซอมบี้ที่เหลือฉันจะล่อเข้าไปเอง
โอ้ย โอเคเมื่อซอมบี้พวกเนี้ยเข้าไปในหมู่บ้านอะนะ Villager ก็จะวุ่นวายมัวแต่ต่อสู้กับพวกซอมบี้พวกนี้
เข้าใจแล้วล่อมาให้หมดเลยนะชิกกี้
ในขณะที่ Villager กำลังวุ่นวายกับพวกซอมบี้อยู่นะเราใช้จังหวะนั้นไปขโมยหมูกลับมาโอเคไหม
เข้าใจแล้ว
เอาแหละฉันจะทำการล่อซอมบี้พวกนี้ไปใส่ Villager นะเฮ้ยโอ้โหเธอก็ล่อมาเยอะเกินทางนี้ทางนี้เจ้าพวกซอมบี้ทางนี้เลยเอาแหละตอนนี้เหมือนพวก
เฮ้ย โอ้
Villager กับซอมบี้กำลังตีกันแล้วเอ็นเจจังหวะนี้แหละเฮ้ยเฮ้ยมี creeper มาด้วยระวังนะเอ็นเจ
เฮ้ยชิคกี้ระวังเฮ้ยหนทางการไปเอาหมูมันยากลำบากอะไรขนาดนี้เนี่ยช่วยด้วยเฮ้ย iron golem ช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะระเบิดแล้ว
เฮ้ยตัวเขียวมันตามเธอมาแล้วเอ็นเจเอาเป็นว่ารีบรีบจับหมูแล้วรีบไปกันดีกว่า
เฮ้ยประตูอยู่ทางไหน
ทางนี้ทางนี้เฮ้ยจึบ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 โอเคได้หมดแล้วมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยโอ้ยซอมบี้โอ้ creeper เต็มไปหมดเลยเฮ้ยชิคกี้ทำไมหมูไม่ตามมา
เอาเป็นว่าได้2ตัวก็ถือว่าโชคดีแล้วเอ็นเจเดี๋ยวค่อยเอาไปเพาะพันธุ์ใหม่แล้วกันไปเร็ว
เฮ้ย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 ไปแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดแล้ว เฮ้ยเอาล่ะเฮ้ยตอนนี้หนีเข้าบ้านก่อนแล้วชิคกี้
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหมูนั่นติดกล่องรอแป๊บนึงนะเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้การแล้วอย่างนี้
มานี่นะ เอามาไว้ในบ้านอย่างนี้นี่แหละ
จึบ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 เฮ้ยเฮ้ยโอเคเราได้หมูมา 2ตัวก็โอเคแล้วเอ็นเจ
เอ้ย โอ้ยคงต้องรอที่นี่จนถึงเช้าเลยสินะ
เฮ้ยค่อยยังชั่ว
เงย
เอ้ยเช้าแล้วสินะเฮ้ยอากาศดีชะมัด
เอ้ยทำไงดีทำไงดีเอ้ยมันยากเกินไปอ่ะมันต้องมีสักวิธีเถอะนะเฮ้ยยากจะมัดเลยอ่ะเฮ้ยจะตายอยู่แล้วคิดให้ออกสิคิดให้ออกสิคิดให้ออกคิด ให้ออกสิคิดให้ออกสิ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ็นเจเธอเอาหัวไปเคาะถังแครอททำไมเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกนะ
เฮ้ยท่าทางอย่างเงี้ยเธอต้องมีความลับอะไรแน่นอนบอกมานะว่าเธอคิดอะไรอยู่นะ
ชีเกฉันมีของบางอย่างที่ต้องไปเอาจากฝั่งนู้นให้ได้แต่ว่ามันเป็นของที่เอายากที่สุดเลยอ่ะ
เอ๊ะยังมีอะไรที่เราต้องเอาจากฝั่งนู้นอีกอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยฉันก็ไม่แน่ใจว่านายมีไหมแต่ฉันมีเต็มๆมันก็คือเงินยังไงเล่าทั้งเพชรทั้ง emerald อ่ะอยู่ในธนาคารฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเออจริงด้วยสิเราฝากเพชรกับ emerald ไว้ในธนาคารนี่นะ
นั่นสิแล้วจะไปเอายังไงอ่ะชุดนี้ก็ใช้ไม่ได้น้ำยาล่องหนก็หมดแล้วอ่ะจะใช้แผนรอซอมบี้ก็คงใช้ซ้ำไม่ได้อีกเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ยจะว่าไปนะเพชรกับ emerald ทั้งหมดน่ะถูกฝากไว้ในธนาคารและธนาคารน่ะมีระบบป้องกันภัยที่แข็งแรงที่สุดด้วยอ่ะในเมืองเนี่ย
ก็ใช่นะสิแบบเนี้ยมันเหมือนกับโดนปล้นชัดเลยอ่ะ
เฮ้ยถ้าเราจะเอากลับมาเราต้องปล้นธนาคารสินะทำยังไงดีแล้วเนี่ยแบบนี้
ไง ฉันนั่งคิดตั้งแต่6 โมงเช้ายังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่6 โมงเช้าอ่ะ
เฮ้ยธนาคารอย่างนั้นเหรอถ้าจะลักลอบเข้าไปในธนาคารแล้วก็นะ อ๋อ
โอ้ยโอ้อย่างนี้โอ้อย่างนี้มีไอเดียดีๆแน่นอน
เปล่าอ่ะเอ็นเจฉันยังคิดไม่ออกอ่ะ
เอาเฮ้ยแล้วโอ้ทำไมเนี่ยให้ความหวังกันจะจัดเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โอ้อีกแล้วบอกทีว่านี่ของจริง
เปล่ายังคิดไม่ออกเหมือนเดิมอ่ะทำไงดีนะเอ็นเจ
โอ้โหทีหลังก็อย่าโอ้ส
โอ้ยิโอ้ยโอ้
โถ่ เฮ้ยโอ้ยอันนี้โอ้ยเจ็บเฉยๆใช่ไหม
เปล่าฉันคิดออกแล้วเอ็นเจว่าจะทำยังไง
โอ้ ยอะไรนักหนาเนี่
<laughs> เฮ้ยเอาเป็นว่าฉันคิดออกแล้ว
เฮ้ยแล้วแผนคืออะไรอ่ะ
นี่ไงล่ะฉันมีน้ำยาอยู่อันนึงยังไม่เคยลองทดลองใช้เลยนะแต่ว่ามันคือน้ำยาย่อขนาดตัว
โอ้ยยังไม่เคยทดลองมาก่อนจะรอดไหมเนี่ยแต่ว่างั้นเดี๋ยวฉันจะลองกินให้ดูก็แล้วกัน
เฮ้ยเอาจริงเหรอเอ็นเจฉันยังไม่เคยลองกินเลยนะเฮ้ยช้าก่อนสิเอ็นเจ
ตัวกระปิดกระจิบเดียวจิ๋วหลิวโอ้ยชิกกี้มันได้ผลจริงด้วยอ่ะฉันกลายเป็นตัวหดตัวเล็กนิดเดียวแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันได้ผลได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยนายก็รีบๆกินสิ
เฮ้ยโอเคโอเครอแป๊บนึงนะ เฮ้ยโอ้ฉันตัวเล็กเหมือนกันแล้วเอ็นเจ
ว้าวโอ้ยสุดยอดไปเลยชิกกี้เฮ้ยแต่ดูยังไงนายบอย่อขนาดมาเท่ากันฉันก็เตี้ยกว่านายอยู่ดีแล้วเนี่ย
เฮ้ยก็เธอเตี้ยกว่าฉันอยู่แล้วนี่นะ
เฮ้ยแต่ว่านายมั่นใจเหรอพวก Villager จะมองไม่เห็นเราอ่ะ
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเอาเป็นว่าเราต้องลองอย่างเดียวแหละนะมีทางเดียวที่จะรู้ได้แหละ
ฮึบ โอ้ ย
โอ้ย
โอ้ยเจ็บคู่
โอ้โหเดี๋ยวนะเราเตี้ยจนขนาดที่ว่ากระโดดลงมาจากบล็อกเดียวก็เจ็บเหรอเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
เอ็นเจมาทางนี้แล้วทางนี้ทางนี้เฮ้ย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 โอ้โหวิ่งโคตรไกลเลยกว่าจะมาถึงเส้นนะเอ็นเจ
เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหด้วยความที่ตัวเล็กลงขาก็สั้นลงสินะ
แต่ว่าดูท่าทางเหมือนจะมองเราอยู่นะ
ฉันว่าเจ้าพวกนั้นกำลังคิดว่าเราเป็นมดหรือตัวอะไรสักอย่างที่ตัวเล็กๆก็ได้นะ
อ๋อ เหมือนแมลง
ใช่แล้วเอาละเอาเป็นว่าย่อตัวแล้วก็ห่อตัวเดินไปคล้ายๆแมลงแล้วกันนะเอ็นเจ
ฉันเป็นแมงกวางแล้วกันนะ
แมงกว่างคือตัวอะไรอ่ะ
แมงกวางไงที่มันมีเขาอ่ะ
งั้นฉันก็เป็นแมงกุจิแล้วกันนะงั้นน่ะจะเอาเลยไปเร็วไปเร็วเอ็นเจ
ฮึบโอ้ยจะว่าเฮ้ยฮึบฮึบโอ้ยมาแล้วชิคกี้
เฮ้ยจะปุ๊บฮึบฮึบเฮ้ยจะโอเคเอาละ
โอ้ยของทุกอย่างมันดูใหญ่ไปหมดเลยนะเนี่ยฮึบ
เฮ้ยจุ๊บ
เอ้ยจะว่า
เฮ้ยโอเคเฮ้ยจุ๊บ
ฮึบ
ฮึบเอาละธนาคารอยู่ข้างหน้าเราแล้วเอ็นเจอีกนี่อีกแค่นิดเดียวจะถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย villager villager
เฮ้ยเฮ้ยมอบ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 
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้ายโดนมองอย่างนี้เฮ้ยเราเป็นแมลงโอ้ยเป็นแมลง
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมเราเป็นแมลงเราเป็นแมลงฉันเป็นแมงกุจี
เป็นแมลง เอ้ยฉันเป็นแมงกวางแมงกวาง ไปจังหวะนี้นะชิคกี้ไปแล้ว
เฮ้ยจะมองกูไปเร็วไปเร็วเอ็นเจเฮ้ยจุ๊บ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 
เอาล่ะเฮ้ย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 ชิคกี้
เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยมันมีผู้คุมเฝ้าอยู่นะสิแบบนี้ก็สวยแล้วจะเข้าไปยังไงอะ
ผู้คุมเหรอผู้คุมธนาคารอ่ะนะโอ้ยเฮ้ยมีอยู่จริงด้วยทำไงดีอะทีเนี้ย
เฮ้ยทำยังไงอะเราจะเข้าไปยังไงล่ะเนี่ย
อย่าลืมสิเราเป็นแมลงอยู่นะเอ็นเจแมงกุจิอะ
โอ้จริงด้วยแฮะเอาจริงๆแค่เดินล้อกำแพงไปก็มองไม่เห็นแล้วละมั้ง
นั่นสินะเอาเป็นว่าชิดกำแพงไว้เอ็นเจชิดกำแพงไว้
เฮ้ยอึบ
ฮึบ
อึบ
ฮึบฮึบเฮ้ยเจ้านั้นไม่เห็นแน่นอนอย่างเงี้ย
อึบ เอาล่ะ
โอ้
โว้ชิคกี้นายเห็นเหมือนฉันไหมอ่ะ
เฮ้ยมันมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย
<laughs> คงคิดเลยสิว่ารูประตูแค่นี้พวกเราจะเข้าไม่ได้
โดยปกติแล้วนะคนทั่วไปก็เข้าไม่ได้อะสิแต่ว่าตอนนี้เราตัวเล็กกระจิ๋วเดียวเราสามารถเดินเข้าไปได้เลย
อึบโอ้
อะชืบ
ย easy มาแล้วชิคกี้
โอ้โห ไปเร็ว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 ไหนอะห้องสมบัติอยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่ห้องธนาคารอยู่ไหน
เฮ้ย นี่ อยู่นี่นะสิ
โอ้โหอันนี้ก็รูเล็กเหมือนกัน
อึบ
เฮ้ยชึบเวฟโอ้โหเดินเข้าไปได้แบบชิวๆเลย
เอาล่ะเฮ้ยเงินจ๋าฉันมาแล้ ว เงินของฉันเงินของฉันให้ใครฉันจะไม่ให้ใครทั้งนั้นเลย
เอาแหละส่วนอันนี้ก็เป็นกล่องของฉันสินะเฮ้ยชึบว้าวเรียบร้อยเก็บให้หมดเลยชึบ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 
เนี่ยอยากดูกล่องของนายจังเลยอ่ะ
ไม่มีทางหรอกฉันแอบเก็บไว้ไม่ให้เธอรู้มาตลอดเลยนะว่าฉันมีอะไรบ้างเฮ้ยโอ้โหมาหลอกถามอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยแหมขอดูนิดเดียวเองนะ
เฮ้ยเอาเป็นว่ารีบออกจากที่นี่กันดีกว่า
เดี๋ยวน้ำยานายจะหมดฤทธิ์เอา
อ๋อนั่นสินะมันมีเวลาจำกัดนี่นารีบไปเร็ว
เฮ้ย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 เอาล่ะไปกันเลย
เฮ้ยได้เพชรมาแล้วสบายใจสุดๆเลยอะเอ็นเจโถเอ้ยเป็นตัวเล็กแบบนี้ยังไงพวก Villager ก็จับไม่ได้คิดว่าเราเป็นแมงกุจิอะเอ็นเจ
จับได้หรือเปล่าล่ะโถเอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยไอ้พวกนี้มันจะปลอมตัวเข้ามาเป็นตัวเล็กกระทืบไปเลยกระทืบพวกมันเลยกระทืบไปเลย
เฮ้ยเอ็นเจรีบหนีมาเร็วทางนี้อันนี้
โอ้จะโดนลุมกระทืบ
เฮ้ยเอ็นเจ
ตายแกเจ๊เจ๊ช่วยด้วย
เอ็นเจ
แม่จ๋า